สุดจ้า
Wita,
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel
Wita.
มื้อนี้ซีมอนสิมาตัดผมพี่น้อง รอบใดเราดูพี่น้องจ้าสิมาเบิ่งเด้อซีมอนจะตัดผมทรงแนวใดให้พี่น้องได้รับชม
Mm.
มา
Brownie, brownie.
ใส่ก่อนตัดผมยากเราพี่น้องทรงตัดผม
Oh my, brownie.
เอานั่งลงนั่งลงตัดผมแล้วบ่ใส่บ่ใส่ถุงนั่งลงโชว์เอวลอยรู้สึกอ่านเลยมาค่ะใกล้ขึ้นเนี่ยนิดดุนเอ็นนะฮะกระปุดเดี๋ยวเด็กมามาดูด้วยค่ะตัดเห็นผมทรงผมจะเป็นทรงแนวใดเนาะพี่น้องมาชมเด้อเสร็จละเอ้ยพี่น้อง
Brownie.
วักเติ้ลยากแล้วพี่น้องจ้ามากินพิซซ่าเขาเยอะเอตันโอเค Kom kijken. Pas op en maak niet horen. Kijken. Niet horen. Kijken. Kijken. ตัดยากยากพี่น้องจ้า <laughs> จือทรงไหนเนาะรู้สึกเฉยๆรู้สึกรู้สึกไอ้กระเน็บตัวโหดเนาะรู้สึก Kijken, kijken. Je niet rustig. Je mama kan ik horen voor jou. Kom kijken, doe. Rustig aan. Mama kan ik horen hoor. Kijken. Kijken. Moet rustig hoor.
I get right there.
Rustig. Ik niet makkelijk. Mama zegt rustig. Je niet rustig, mama kan niet horen. Kijken doen. Bijna, bijna. Rustig, rustig.
Mama take Mama take my hair.
รู้สึก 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 โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนี้รู้สึกมากนี่พูด เป็น เป็นนักลาอันเดียวกันไปกันนี่ อักเตอรู้สึก อืมอืมอืม อืม อยู่ซื้อเด้อหนีบหูได้นี่
อืม อืม
สร้างจำเป็นได้นี่ มันสร้างแท้เด้ <laughs> ใส่เบิ่งดูทอกันหรือยัง ใส่เบิ่งตัดทรงอื่นก็บ่ตัดตัดแต่ทรงแนวเดียวใส่เบิ่งง่ายนาขึ้นดู มันทอกันบ่น่ะ ใส่เบิ่งอยู่ซื่ออยู่ซื่อ ใส่เบิ่ง พี่ดอกงามไปไปกันดู ใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง ไปกันดู เอาจุ๊บจุ๊บ ไอ้ จุ๊บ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  ว้าย บอกว่าบ่งามพี่น้อง เครียดแล้วไอ้น้องจ้ะ จัดการให้เรา มามามาจุ๊บจุ๊บ โอเค รักแม่ไหม รักแม่ที่สุดโอเคหนึ่งเด้อเสืออ่ะ มาไกลเกินไปจนโอเคมามาหมวยอะมามาหมวยรู้สึกอ่าน รู้สึกอ่าน รู้สึกอ่าน บ่รู้สึกอ่านหนีบหูเด้ บ่รู้สึกอ่านหนีบหูเด้อีแต๋วแหวว ทรงผมอีหยังทรงผมอินเตอร์บ่ ตัดผมให้ลูกยากปานนี้หยังล่ะพี่น้องเอ้ย เวลาเสริมสวยตัดพอๆเขายี่สิบห้ายูโร ตัดเองเลยพี่น้องจ๋าแป๊บเดียว ใส่หันแล้วเบิ่งดู
Off.
ถือว่าเกินไม่รักล่ะ เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า ทรง <laughs> เสร็จแล้วพี่น้อง
Bye bye.
เอาทุจ้าหน่อย ทุจ้าสวยๆ
Leave you.
โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะจ้า ตัดผมให้ลูกทรงผมก็ยากยากพี่น้องจ้า <laughs> เครียดยากแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า บ๊ายบาย
Bye bye. Udah, udah, tutup bye bye.
ตัดผมเสร็จแล้วพี่น้องจ้า รดน้ำผักต่อ ดอกไม้งามงามพี่น้อง
Lang lang lang.
ดอกไม้ก็โรยแล้วพี่น้องจ้า ถึงเวลาร่วงโรยของดอกไม้ ตัดผมลูกกันยากหรอกพี่น้องเอ้ยสู้จะตัดได้ มาชมพี่น้อง โคนหลังบ้านก็หกสักหน่อยหนึง รดน้ำผักแล้วแล้วพี่น้องจ๋ามาชมสตรอเบอรี่ แม่ซีมอน กำลังจะออกหมากออกผลพี่น้องเอ้ยสตรอเบอรี่ กำลังจะเป็นหน่วย พี่น้องดกคักดกแน่สตรอเบอรี่ หมากอ่อนๆต่อไปก็จะเป็นหนาฤดูซีมอนแฟนนาหาเก็บสตรอเบอรี่แล้วพี่น้องจ๋า หลังบ้าน พี่น้องดกคัก ผู้ใดหูจักแม่พี่น้องหมากอันนี้กินสมแซ่บคักแซ่บแน่ ออกสมๆคือบักยมนี่พี่น้อง เอาส่งกินกับพริกเกลือแซ่บคัก อืม สมๆหวานๆ ผลไม้หลังบ้านพี่น้อง ปลูกแบบปลอดสารสตรอเบอรี่สุกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีสารเคมีอะไรทั้งสิ้นพี่น้อง สีแดง สีเบิ่งหวานบ่น้อ อืม หวานครับพี่น้อง พาพี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาเก็บสตรอเบอรี่ พามาซิมสตรอเบอรี่พี่น้องจ๋า สุกแล้ว <coughs> ร้อยหนอน หอยทากมาเจาะ พี่น้องแดงเลยเลยพูดนะพี่น้อง เพียสุกคักสุกแน่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้พี่น้องหดแต่น้ำซื่อๆปลูกแล้วแล้วเลย เก็บสตรอเบอรี่ไปให้ซีมอนกินก่อนนะ บ่ทันหอยทากคือเก่าพี่น้อง พูดนะ ดกคัก ปลูกต้นเดียว มันก็อะไร ลามก็ยังสะระแหน่พี่น้องเอ้ย รากมันนั่นเพียพี่น้องปลูกต้นนี้ปั๊บก็มาต้นนี้ปั๊บเห็นบ่พี่น้อง ปลูกง่ายง่าย พูด พูดถึงนาสุกอีหลีเก็บบ่ทันดอกพี่น้องเอ้ยดกคักดกแน่ พูนพูนนะ กำลังจะเป็นหมาก พี่น้องสตรอเบอรี่พูดนะ ดกคักดกแน่ โอ้ยหมาก โอ้ยใบไม้ร่วง เออใบไม้บังพี่น้องค่อยว่าผิด <laughs> พี่น้อง ดอกหอม ดอกหอม สวนหลังบ้านพี่น้องหน่อยๆเอาเจาะแจ๊ะมาเฮ็ดเวียกพี่น้องจ๋าเก็บสตรอเบอรี่แล้วๆดอกไม้ มันร่วงลงมาใส่บ่อปลาพี่น้องจ๋า ล้างบ่อปลาไปแล้วรอบหนึ่ง บ่ทันได้ซื้อปลามาใส่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันมีเวลาไปหาอันปลามาเลี้ยงอีกอยู่ <laughs> เลี้ยงสิเราจะเป็นตารอดบ่เนาะแฟนหาซีมอน ยันจะเทแฟบใส่บ่อปลาอีกเลยพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สองสามปี ที่แล้วเลี้ยงปลายามใดก็รอด พอมีลูกน้อยนี่เอ้ยปลาบ่เคยรอดจักตัว ใบไม้ร่วงใส่ กับดอกไม้ที่ว่าบานแล้ว น้ำใสดีพี่น้องจ๋า ดอกไม้สีม่วงๆหลังบ้าน งามคักงามแน่ คลิปวิดีโอกับคลิปวิดีโอสไตล์บ้านๆคือเก่า ไปใส่กับบ่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย แม่บ้าน พูดนะ ซิมอนตัดผมเร็วๆก็ไปในเฮียนพี่น้องหาเล่นเกมคือเก่า อือ หลายคัก ส่วนจะล่วงหมดนี่ตักสุกมือพี่น้อง พี่น้องมาชมดอกอันนี้งามงามสดสด ข่อยมากมาก ปลูกเสร็จแล้วก็ พอได้สม ความสวยงามสดชื่นสีสดสดแจ่มแจ่ม พี่น้อง ชมบรรยากาศหลังบ้านข่อยเด้อ คลิปวิดีโอก็ บ่มีแนวสิเฮ็ดพี่น้องจ้า <laughs> บ่มีแนวสิเฮ็ดแนวสิในอัด มีแต่คลิปแบบไหน บ้านๆ เฮ็ดพอขำขันคลายเครียดไปวันๆพี่น้องจ้า เฮ็ดแน่ เยี่ยมหมูแน่ไปหาหมูแน่นานๆที่ก็ ไปเบิ่งหมูแน่ เอ้ยล้างอันนี้ออกก่อนนะนี่ บัวกำลังจะเกิดกำลังจะปง มีแต่ขยะ <laughs> ใบไม้ร่วงใส่ ปุ่นนะพี่น้อง คอยสิซื้ออันไหน ปลาท้องปลาคาบมาใส่อีกอยู่ ปุ่นนะพี่น้องเอ้ยใบไม้ คลิปวิดีโอสั้นๆบานๆให้เก่าล่ะ ข่อยเฮ็ดคลิปแนวอื่นยาวๆเขาก็บ่เป็นข่อยว่าสิอัดคลิปจักแปดนาทีข่อยก็โอ้ยข่อยก็ย้านหมู่เบื่อหน่ายเบิ่งคลิปบ่จบจักเที่ย <laughs> คิดเอาเองดอกพี่น้อง เออ จะอัดอีหยังแต่ละมื้อคลิปก็เลย เก็บเหรียญก็เก็บยากพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้ว หันมาเบิ่งอันในผู้ภาคนี่ไหมพี่น้องจักหน่อยนึง ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแม่ซิมอนด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆฝากติดตามคลิปหน้าด้วยจ้าว่าแม่ซิมอนจะคลิปอะไรพี่น้องรับชม บ๊ายบาย